เสียหายจุดไหนบ้างนะคะ นอกจากนี้มีเครื่องวัดความดันตา
ก็จะเป็นวันต้อหินโลก วิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมกับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ได้จัดให้มีงานวันสัปดาห์ต้อหินโลกขึ้น วันนี้ทางภาควิชาจักษุวิทยาก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอภิญญาโกวิทกุลได้ให้เกียรติมาร่วมเปิดงานและร่วมงานกับเราในวันนี้นะคะคนไทยนะคะยังเป็นสาเหตุของตาบอดในประชากรของโลกผู้ป่วยที่เป็นโรคของหลอดเลือดและหัวใจเนื่องจากเส้นเลือดที่มาเลี้ยงขั้วประสาทตาเนี่ยอาจจะไม่ไม่ดีเท่าที่ควรรวมไปถึงคนปกติที่มีสายตาสั้นหรือสายตายาวมากๆก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงอีกกลุ่มหนึ่งเช่นกัน ดังนั้นทางองค์การอนามัยโลกจึงได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรณรงค์คัดกรองโรคต้อหินเนื่องจากเป็นโรคที่ถ้าเรารักษาหรือให้การวินิจฉัยได้แต่เริ่มต้นเนี่ยคนไข้ก็จะสามารถที่จะรักษาการมองเห็นของตัวเองได้แล้วนะคะดิฉันให้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวย
แล้วนะคะว่าต้อต้อหินเนี่ยเป็นโรคที่น่าน่ากังวลนะมีความสำคัญเพราะว่าเป็นโรคที่พบไม่น้อยนะคะแล้วก็ผลของมันเนี่ยทำให้เกิดภาวะที่ค่อนข้างน่ากลัวนะคะคือตาบอดมองไม่เห็นนะคะเราอาจจะเรียกว่าเป็นภัยเงียบแบบหนึ่งแบบที่อาจารย์ว่าเพราะว่าตอนแรกอาจจะไม่มีอาการเท่าไหร่นะพอเริ่มมีอาการการรักษาเนี่ยมันก็อาจจะได้ผลที่ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหมือนกับที่ตัวเองมองโรคหัวใจหมอโรคหัวใจก็จะมองว่าเหมือนโรคความดันโลหิตสูงอันนี้เป็นโรคความดันที่ตานะคะอันนั้นโรคความดันโลหิตสูงก็หัวใจโตหัวใจล้มเหลวเราก็บอกว่าเป็นภัยเงียบเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องพยายามที่จะสกรีนหาโรคหรือค้นหาโรคแล้วก็ ในคนไข้โดยเฉพาะในคนไข้ที่มีความเสี่ยงหรือคนที่มีกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ป้องกันก่อนที่เกิดภาวะแทรกซ้อน
ตอนนี้เป็นสัปดาห์ต้อหินโลกครับ ซึ่งเราจัดงานต้อหินพร้อมกันทั่วโลกเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันสถานการณ์ต้อหินเนี่ยก็เป็นปัญหาทางสาธารณสุขที่สำคัญนะครับ เพราะว่ามีจำนวนคนไข้ที่เป็นต้อหินเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ ถ้าเทียบในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเรามีประมาณ แปดสิบ ล้านคน แล้วก็ใน ห้า ปีข้างหน้า ถัดจากเนี้ยก็จะเป็นเพิ่มประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านคน ซึ่งจำนวนนี้เป็นเป็นปริมาณค่อนข้างมากเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือคนที่เป็นต้อหินแล้วเนี่ยช่วงแรกมักจะไม่มีอาการครับ มันก็เลยทำให้การเป็นต้อหินในระยะแรกเนี่ย คนไข้ไม่ได้เข้ามาพบแพทย์ ก็เลยทำให้ไม่ได้รับการวินิจฉัยอย่างถูกต้องหรือทันท่วงทีเนี่ยถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนารวมทั้งประเทศไทยด้วยครับ แต่ในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ไม่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นต้อหินครับก็เลยทำให้มีการรณรงค์แล้วก็คัดกรองต้อหิน เนื่องจากว่าหรือความดันตาที่สูงขึ้น อันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ สำคัญที่สุดนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องสายตาสั้นหรือยาวมากๆนะครับ ประวัติอุบัติเหตุที่ศีรษะหรือใบหน้านะครับ ประวัติของการอักเสบที่ลูกตานะครับหรือเคยผ่าตัดตามาก่อน ประวัติการใช้ยาบางประเภท อย่างเช่นยาสเตียรอยด์นะครับ ประวัติของโรคหลอดเลือดบางชนิด อย่างเช่นเบาหวานพวกนี้ครับก็มีความเสี่ยง
เขียนนะตอนนี้เลยนะคะ ใช่ อันนี้เครื่องถ่ายเส้นประสาทตา
ด้านหลังมันถูกทำลายจากความดันลูกตาที่มันสูงเกินไปเกินกว่าที่เซลล์ประสาทตาจะรับได้ครับ มันก็ตายไปกำน้อยกำน้อยอย่างเงี้ยครับจนในที่สุดพอตายไปจำนวนหนึ่ง การทำหน้าที่มันก็เสียไป คนไข้ก็สูญเสียการมองเห็น โดยที่ช่วงแรกถ้ามันตายนิดหน่อย ก็ยังไม่มัวในส่วนตรงกลางนะครับ หรือคนไข้ไม่สังเกตเห็นเห็น เราก็เลยบอกว่ามันเป็นภัยเงียบนะครับจนกระทั่งมันกินลานสายตาเข้ามาจนถึงตรงกลางแล้ว คนไข้ก็มีการมองเห็นที่เสียไปอย่างมากหรือว่าตาบอด
ว่าเป็นเป็นระยะที่เป็นเยอะแล้วนะคะเนาะอันนี้จะเป็นต้อหินที่เป็น อ่าเป็นส่วนใหญ่ของโรคต้อหิน
แนะนำอย่างยิ่งทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าเรื่องอายุเรื่องพฤติกรรม